นนทบุรีนะครับ รวมกว่า สามสิบ
ลังหนึ่งก็ได้ยี่สิบ
แห่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นชัดเจนว่าประชาชนในในส่วนนี้เอง ประชาชนได้ได้รับผลประโยชน์ โดยตรงนะครับก็ก็
ลงนี่สี่ลัง
นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ นอกเหนือจากการจัดถุงยังชีพก็ดี การจัดตั้ง
หนักนะครับ
โรงครัวก็ดีนะครับ
หนักนะ
แล้วก็
หนึ่ง
ในแผนระยะยาวนะครับระยะยาวหลังจากน้ำลดแล้ว ก็เราได้มีการเตรียมการนะครับ
สอง
โดยการเสนอแผนไปยังกระทรวงพลังงานนะครับ การจัดตั้งธนาคารจุลินทรีย์ชีวภาพ
ปล่อยเลยอ่ะ
ซึ่งกระจัดกระจายอยู่หลายพื้นที่นะครับ
รู้ว่าสูงไหมเราปล่อยไม่ได้ ใส่ไหลเลย
ก็กว่าร้อยแห่งด้วยกัน เรามีแผนที่จะผลิตน้ำจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ
เหมืองอ่ะ สาม อย่าแบ่งกันสิ
ให้ได้ไม่น้อยกว่า
สี่ยกยกยก
หนึ่งล้านลิตรนะครับโดยประมาณเพื่อแจกจ่าย
อ่าสี่ครับจบครับ
ช่วยบำบัดน้ำเสียให้กับชุมชนนะครับ
ครับผม ที่เหลือไม่ต้องลงสี่ร้อยเนี่ย
แล้วก็ได้จัดทำแผนที่เสนอกระทรวงพลังงานรับทราบไปแล้วคือเรื่องของการซ่อมแซมอุปกรณ์ นะครับ ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ประเภทใช้ไฟฟ้า แล้วก็ตามชุมชนต่างๆ โดยมีพื้นที่เป้าหมายหลักนะครับ ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงก็ประมาณไม่น้อยกว่าหกจังหวัดนะครับตั้งแต่
เอาลงใช่ไหม โอ้
จังหวัดพิษณุโลกนะครับพิษณุโลก
โอเคโอเค
นครสวรรค์พิจิตรนะครับอยุธยา แล้วก็มาถึง
หมายถึงพนักงานเราจะเข้าไปซ่อมแซมให้ตามบ้านต่างๆ
ครับอ่าครับอ่า ก็รวม
คือจะเอาไปให้พอดีที่นู่นแล้วที่เหลือไว้ที่นี่
ทั้งพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ แล้วก็เราได้ได้รับความร่วมมือจาก
เท่าไหร่
ครับ
จาก
ใครนับข้างล่างนับดีกว่า
กรมอาชีวศึกษานะครับ โดยโดยเราจะใช้
น้ำน้ำอ่ะ
นักศึกษาเทคนิคนะครับ ซึ่งมีความรู้ความสามารถเข้าไปร่วมด้วย
อะไร
ครับนอกนอกจากการที่เราเอาวิชาชีพของเราไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วในแง่ของการป้องกันอุทกภัยในอนาคตเนี่ยทางการไฟฟ้า
ข้างล่างนับด้วยดิ เอาสามห้า นับด้วย
คิดว่าจะมีบทบาทยังไงกับภาพรวมในการแก้ปัญหา
สามเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ด
ซึ่งในส่วนของการไฟฟ้าเองนะครับผมผมเรียนว่าเนื่องจากว่าโดย โดยการไฟฟ้าเรามีหน่วยงานกระจายอย่างที่ได้เรียนทราบว่า
ครับ
จากสาเหตุของปัญหานะครับ คิดว่าหน่วยงานของการไฟฟ้าน่าจะมีบทบาทในการเข้าไปเสริมนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลเองก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับหลาย
ครับ
ที่เป็นกรรมการหลักๆอยู่สองคณะนะครับ
ครับ
คณะชุดแรกก็เป็นเรื่องของการการเยียวยานะครับเยียวยาโดยเน้นในเรื่องของ
ต่อมา ต่อมายืนยืนยืน
ครับ
การการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับ
ยืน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 ต่อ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 
เน้นในเรื่องของเราได้เข้ามี
ต่อมานี่
ไปไม่ได้เดี๋ยวดิ
ทางกฟผ.
ต่อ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 
นะครับ โดยกระทรวงพลังงาน
ครับ
ก็เข้าได้เสนอแผนที่จะเข้าไปช่วยเยียวยานะครับฟื้นฟู
ได้
มามาถ้าเผื่อมีใครสักอีกสองคนอีกสองคน
นิคมอุตสาหกรรม นะครับ โดยเฉพาะ
สองคนกำลังดี
ที่ในพื้นที่ของจังหวัดอยุธยาสองแห่งด้วยกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่านิคมอุตสาหกรรมโภชนะนะครับ ที่เราได้รับมอบหมายนะครับ
ด่วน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 
ส่วนที่สองในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ
พี่ไพบูลย์ ร้อยเจ็ดสิบแล้วกันเผื่อไว้หน่อย ร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งคิดว่าในส่วนของกฟผ.เอง
ร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งเรามี
เอาเหลือไปสักร้อยสามสิบ
เรามีหน่วยงานกระจายอยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่ตามแหล่งต้นน้ำด้วย
อยู่ตามแหล่งต้นน้ำด้วย
เป็นเจ้าของเขื่อนด้วยนะฮะ
อันนี้ครับน่าจะมีส่วนสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะไป ส่วนสนับสนุนนโยบายรัฐบาลได้เป็นอย่างดี
ทิศทางที่วางไว้นี่เราจะทำงานร่วมกับภาครัฐและก็ภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไง
ก็ครับในการทำงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนื่องจากว่า
ครับ
เรามีชุมชนอยู่รอบๆโรงไฟฟ้า
ครับ
ฉะนั้นในในการเสนอสนองนโยบายรัฐบาล
ครับ
นะครับเราต้องอาศัยภาคประชาชนเป็นหลักนะครับ ผมได้ได้อ่านบทความที่ได้ทางทางนักวิชาการหลายท่านได้เสนอข้อเสนอแนะซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องดี เรื่องหนึ่งที่เห็นว่าการฟื้นฟูสภาพของป่าต้นน้ำนะครับน่าจะสามารถช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือโดยเฉพาะการบรรเทา
ครับ
นะครับหรือการชะลอน้ำไหลให้เราสูบน้ำได้โดยเฉพาะการดูแลพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องคิดว่าเป็นเรื่องที่ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับน่าจะเข้ามามีส่วนร่วมโดยใช้กลไกของภาครัฐกลไกของภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เข้ามา
ครับ
มีส่วนร่วมเป็นอย่างไร
ครับครับถามผู้อำนวยการนิดหนึ่งข้าวของที่นำมาบริจาคเนี่ยนะครับวันนี้ก็เอามาบริจาคให้กับมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย
ครับ
ตรงนี้เป็นงบประมาณของกฟผ.นะฮะหรือว่าทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆครับ
ครับจริงๆแล้วในในส่วนของการไฟฟ้าเองนะครับเรามีองค์กรนะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง
ครับ
คือสหภาพแรงงานนะครับ ก็ นับตั้งแต่ที่ที่เกิดเหตุการณ์อุทกภัยร้ายแรงเนี่ยทางทางฝ่ายบริหารเองนะครับซึ่งเรามีเรามีองค์กรที่เข้มแข็งและอยู่ใกล้ชิดประชาชน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะสหภาพแรงงาน วันนี้ทางทางฝ่ายบริหารก็ร่วมกับทางสหภาพแรงงานนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราได้ได้นำสิ่งของพวกประเภทของใช้
ครับ
ที่จำเป็นนะครับรวมทั้งอาหารแห้งนะครับก็เป็นการโดยสหภาพแรงงานเป็นเป็นเป็นเครือข่ายของสหภาพแรงงานของเรา ที่มามอบให้กับ กับ
องค์กรประชาชนต่าง
องค์กรประชาชนต่างๆนะครับเพื่อแล้วก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าทางสหภาพเองนะครับมีการจัดตั้งโรงครัวนะครับ
ๆครับ ครับ
เริ่มตั้งแต่ที่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตั้งแต่ช่วงของเดือนเดือนสิงหานะครับแล้วก็ที่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีนะครับต่อเนื่องมา ก็เป็นเวลาสองเดือนถึงสามเดือนแล้วครับเริ่มต้นที่
ครับนอกนอกเหนือจากกฟผ.จะลงไปลงพื้นที่เอง
ครับ
ก็ยังทำงานร่วมกับมูลนิธิต่างๆถ้าเกิดว่าองค์กรประชาชนหรือมูลนิธิ
ร่วม ร่วมกับ
หลายๆมูลนิธิถ้าอยากจะขอการสนับสนุนจากการไฟฟ้าเนี่ยจะติดต่อยังไงครับ
ก็
ประสานมาทางสหภาพหรือไง
ครับครับ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเราได้มีการการไฟฟ้าเราได้มีการจัดตั้งวอลลุ่มหลายวอลลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
วอลลุ่มหนึ่งที่คิดว่าในส่วนของการดูแลประชาชนนะครับเราตั้งวอลลุ่มแล้วก็ได้ ได้ ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ในการติดต่อประสานงานเรามีเบอร์ call center ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์สองนะครับ
ครับ
สี่สามหกสี่หกเก้าเก้านะครับแล้วก็วอลุ่มเนี้ยจะทำหน้าที่ประสานกับองค์กรและหน่วยงานต่างๆ การของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับและก็รวมทั้งมูลนิธิต่างๆนะครับที่จะเข้ามา
ครับ ทำงานร่วมกัน
สนับสนุนร่วมกันนะครับ
ครับ
รวมทั้งสหภาพแรงงานด้วย
ครับ ครับขอบพระคุณท่านผอ.มากครับ
เจ็ด
ก็แปด
แปด สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง งานหนักมากเลย
โดยตรงมาจาก อ่าร้อยสี่สิบบวกกันตรงนี้สามสิบเป็นร้อยเจ็ดสิบนะ สี่สิบใช่ไหม ตรงนี้สามสิบใช่ไหมก็เป็นร้อยเจ็ดสิบพอแล้ว
เอาละเขาเขาจะถ่าย กดได้เลยนะ
ดูพี่
นี่นะ
เอาสองกล่องนี้ออกหน่อย
เลยไปเลย
อ่าบางป้าย
เดี๋ยว มองไม่เห็นเลยเนี่ยว่าผม
จะได้เห็นยกป้ายอีกหน่อยครับยกป้ายอีกหน่อย เอาพี่เข้ามา ทางนี้ได้ฮะทางนี้ได้ทางนี้ได้ เจ็ดเจ็ดลงมา
ไม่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 
มาแล้วกล้องมาแล้ว ยันยัน
ไม่เห็นเลยดูผม
โอเคป้ายมือที่
ได้ได้
หนึ่ง สอง